Monster kill.
ครับสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ วันที่แปดนะครับผม ครับผมมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันหยุดครับพี่น้องครับ พ่อใหญ่นายกพามาปั่นจักรยานมาหาเสวาพี่น้อง <laughs> เจ็ดโมงกว่าพี่น้องออกมาแต่หกโมงแล้วครับ ผมก็เลย โทรศัพท์บ่ได้ชาร์จแบตนะครับเพิ่งจะชาร์จ เดี๋ยวก็เดี๋ยว ไทย จักหน่อยครับผม วันนี้พามาจุดชมวิวพี่น้องครับผม ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องครับผมวันนี้ ตั้งทีมงานหลายคนก็ไปรับจอบครับผม แต่ว่าช่วงนี้ฮ้อนแห้งพี่น้องหนุ่มไทยบ่ไปหรอกครับ <laughs> เอาไว้หน้าหนาวจังสิไปครับ สวัสดีครับยูวานายกครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นั่งเล่น
สิว่าไปใช้กับมื้อนี้
วันนี้เดี๋ยวจะพาหนุ่มไทยไป จุดชมวิวถังน้ำฝากเสวา ฝากหาเสวาไป
โอ้
ตอนนี้มาฮอด
บ่ได้ซี่ไปทางหลังคนไกลๆพุ่นพี่น้อง
จุดชมวิว มาฮอดจุดชมวิวระยะกลางทางระหว่างอีดานกับหาเสวา
ครับผม
อืมเราได้หนึ่งจุดละชมวิวได้หนึ่งจุดละเดี๋ยวจะไปอีกจุดหนึ่ง
ของผู้ใดล่ะปะของเฮาหรือของของห้าสิบบาทนี่เนาะ
ครับตั้งนี่ของท่าเสวา
สวนไหมพี่น้องทางใต้พุ่นนะครับผม
ในของอัมเนอร์
พุ่นน่ะของเฮาอันพูดอยู่ควนอยู่พุ่นน่ะพี่น้องควนไฟอยู่พุ่นนะครับทางป่าขยะพุ่นนะครับ
คนไฟ นี่ของอัมเนอร์ เน็ตเห็นเน็ตนี่ของอัมเนอร์นี่มองทางน้ำ
อ๋อ
ทางน้ำสองอัน
ทางน้ำสองอันพี่น้องของอับเนอร์ครับผม
ติดอันเนี่ย ของอัมเนอร์ ต่อไปก็ของของของเยกาก
มื้อนี้หลายๆสวนมันก็หยุดพักผ่อนครับวันเสาร์ส่วนมากก็สิหยุดกันนะครับมีหน่อยครับที่ออกไปทำงานครับผม
ผู้เจ้ามีงานหลายอยู่ช่วงนี้มีหลาย
มาจักรยานพี่น้องมื้อนี้ปั่นจักรยานมาครับผม เอาเดี๋ยวป้าไปบังต่อไปครับ
แน่นอน
ไอพี่น้องเฮาตามพญานายกไปครับผมนี่นี่ละปั่นจักรยานพี่น้องออกกำลังกายวันเสาร์นี่ครับผม รักษาอาการแก้เครียดนะครับผม ป้องกันการไหลตายหลายๆอย่างร่างกายแข็งแรงก็ไม่ต้องย่านนะพี่น้องครับผมพักผ่อนเพียงพอนะครับป่าเนาะ
แม่น พ่อร่างกายสมบูรณ์จิตใจ
สารเสพติดไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวนะครับผม
ว่างไว้
คืออยู่บ้านเฮาล่ะผมว่าอากาศกับบ่ต่างกันดอกครับ การทำงานก็มีมือหนักมือเบา สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มไทยพามาฮอดฮาเซวาไปเด้อครับสวัสดีครับผม อันนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้านฮาเซวะนะครับผม <laughs> ใกล้ๆกันกับอีดานแหละพี่น้องประมาณ เกือบเกือบสิบโลครับผม ปั่นจักรยานเล่นมากครับพ่อใหญ่ ออกกำลังกายครับผม เดี๋ยวจะพาแวะไปเยี่ยมหมู่จักข้าวเนาะพี่น้องเนาะขากลับครับผม พี่ระยุทธ์มาอยู่นี่แหละมาพร้อมกันครับ
อ๋อ ลง อันหนึ่งของ ของอันข้ามมั่วเนี่ยนะรถรถแดงๆขั้นนั้น
อืมฟาร์มงัวอาหารงัวบ่ได้ปะ
โลกคัดคัดนะ
อืมลงคัดผักเขามาเอาเศษอาหารไปให้งัวติ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศอ่าหมู่บ้านฮาชิวะนะครับผม
โอ้
ทำแตงโมเขาเจ้าก็ยังบ่ทันเหลือกันพี่น้อง เบิดคือกันล่ะนี่เบิดเริ่มเบิดพากันเบิดคือกันนะ
มาเหมือนเขากำลัง เขากำลังซ่อมโค้ง ปีกายนี่
นู่นนะลื้อแล้วเริ่มลื้อแล้วครับ
เริ่มรู้แล้ว พักยางแล้ว
จะน่า มื้ออื่นนี่ก็เข้าสวนอินทผลัมอีกมื้อนึงก็ต่อไปก็น่าสิมีลื้อนะครับ แล้วก็สิถ่ายลงเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมฮอดหน้านั่นหน้านี่หน้าแล้งหน้าทำการหน้าได้ก็สิถ่ายไปเรื่อยนะครับเนาะลงไปเรื่อย ถึงแบบว่าบ่มีคนติดตามหลายอิหยังก็แบบว่าถ่ายไปเก็บไปเบิ่งนะพี่น้องยามปัญหาเฮากลับบ้านจั่งใด ให้ คนทางบ้านเบิ่งนำสิบ่ได้เป็นห่วง ว่าเฮาอยู่กินจั่งใดเนาะครับ ผู้สาวก็บ่มีดอกพี่น้องมึงดู <laughs> เจ้าไปทำงานทำการเบิด
ติดตามเนี่ยฝากแค่นี้
ฝากกดติดตามนำพี่น้องแชร์ไปนำครับผมให้ คนใหม่หรือว่าผู้ที่เพิ่นกำลังสิมากะมาเบิ่งภาพบรรยากาศเอ่อเพิ่น เขาอยู่จั่งใดอิสราเอลมันเป็นตาย้านคือเขาเจ้าว่าบ่มันก็บ่ปานใดดอกครับพี่น้องช่วง เฮ็ดเว้าเรื่องเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการผลตอบแทนมันก็ดีกว่าบ้านเฮา ถามว่าหนักบ่มันก็มีหนักมีเบานะครับแล้วแต่ฟาร์ม
มันตัดอ้อยนะ
ผู้ใดเกี่ยวข้าวดำนา ขุดมันตัดอ้อยได้ก็มาเฮ็ดได้แล้วนะครับงานเกษตรก็บ่มีหยังเนาะ สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง จุดชมวิวอีกที่หนึ่งของอาเซวะนะครับเนาะพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ ออกกำลังกายครับพี่น้องครับผม บ่แม่นรถจักรยานไฟฟ้าเด้พี่น้องจักรยานปั่นคักๆนี่นะครับ <laughs> โอ้ยมาฮอดพุ่นนะพี่น้อง เบิ่งเจ้าเฮ็ดไว้ดู โอ้ยางหัวนี่เรียบร้อยได้พี่น้อง สิบ่ได้ย่างเมื่อติใครปะเนี่ย ออกกำลังกายครับพี่น้องเช้าวันหยุดนะครับวันเสาร์ที่แปดนะครับผม ไม่ได้ไปรับจ็อบน้ำมูหรอกครับผมเมื่อยครับ ออกกำลังกายครับผม รับจ็อบก็จะเบรกไปก่อนครับช่วงนี้พูดละหน้าหนาวหน้าหนาวครับผมช่วงนี้มันร้อนแห้งครับพี่น้องครับ ร่างกายบ่ไหวคือเพิ่นครับ มาหลายปีดอกพี่น้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะ โอ้ไทยแลนด์เลย พูดละแท่งน้ำมะขาวพี่น้องครับ ไปครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวจักหน่อยเนาะครับเนาะ เนี่ยพี่น้องท่อน้ำครับผม แท่งน้ำเลยข้างบนน่ะ เอาแท่งน้ำมาไว้ทั้งภูเขาครับ สูบขึ้นมาใส่ไว้เหรอ วันนี้ก็ปล่อยไปให้ ประชาชนใช้ข้างล่างหมดนะครับ โอ้ยเมียพี่น้อง <laughs> ขี่ไปไหนแล้วจักรยานจูงเอาได้บ้านี้ขึ้นภูเขาเนาะ ไปยังให้จอดที่ไว้ข้างล่างหมดนะ ย่างเลยเรา พูดนะจุดหมายพี่น้อง พ่อใหญ่รอดแล้ว ฮาเซวะฮาเซวะ พุ่นน่ะห้อยรถวิบากเพิ่นน่ะ
ฝัน ดาวอังคารมา
นั่นดาวข้างๆฉันป่ะวะ เดี๋ยวพี่น้อง เนี่ยอยู่หาน้ำกินก่อน <laughs> ทำมองจอดรถกัน อ่านมายังเนี่ย โอ้ผู้ใดนอนนี่เนาะ ทำหารทำหาร ถึงจุดชมวิวแล้วครับพี่น้องครับผมถึงภูเขาเลยครับพี่น้องวันนี้ วันหยุดก็ ว่าดันดอกมาหาเลาะคือเขา อยู่ห้องมันอุดๆตัวครับพี่น้องครับผม มีเวลามืดมือ พักผ่อนสักวัน
มา ชมวิวเปิดหูเปิดตาจักเล็กจักน้อย เมื่อพักผ่อน เห็นบ่ภูเขาจุ่มกุ้มจิ้มจิ้มอยู่ ภูเขาหน่อย
ภูเขาน้อย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ เขตอาราวานะครับผมเขตอาราวา เขตอาราอาราวานะครับฮาซิวาครับผม
มีแห้งหูมีแห้งตา หัวระเบิดเลย
ประเทศทะเลทรายครับพี่น้องครับ จักสิบอกจังไดจักสิว่าจังไดพี่น้องนี่แหละครับมาหาเงินครับพี่น้องครับ ประเทศเพิ่นครับ ก็บ่ถือว่าเจริญในพี่น้องก็จังไดล่ะ เพิ่นมีครบแหม <laughs> แนวใดบ่มีเพิ่นก็หามาใส่ น้ำในบ่มีเพิ่นก็ปั่นมาสูบมา ดำรงชีวิตได้คือเก่าครับพี่น้องครับ เป็นประเทศที่แห้งแล้งเนาะครับแต่ว่า ต้นไม้ส่วนกลางเนี่ยบ่ค่อยมีพี่น้องมันบ่มีน้ำเนาะ ส่วนมากก็สิปลูกเอาสิครับ ในบ้านเฮานี่อยากบอกนี่ เป็นป่าไปแล้ว มุงหลังคาหน่อยหนึ่ง ห่อน
มาถ่ายลูกปืนให้หมู่เบิ่งนี่อันตรายเด้อว่าอย่าไปบายเด้อปืน
เป็นไงฮะเราเก็บลูกปืนอยู่แล้วพี่น้องเห็นไหม
ลูกปืนหาเก็บเอาเด้อ
เห็นไหม
หลายมันเฮียนำกัน เมืองสงครามเนาะอยู่ไสก็มีเนาะ
เขาเขายิงกันที่นี่นะพี่น้อง
อืม อืมเมืองสงครามมันเป็นจังซี่แหละเมืองสงคราม
ผู้ใดย่านผีจะมาเด้อพี่น้องเด้อ ตายอยู่ชั่วโมงนี้นี่คนน่ะนะ
อยู่สมองแล้วเนี่ยเมืองสงครามเนาะ
สร้างที่เป็นประเทศได้เนี่ยฆ่ากันลบกันว่าซั่นนะครับพี่น้อง
เบิ่งแต่หลักฐานลูกปืนเฮียนำทางจัง
นี่มันบ่หลักฐานคน
ปืนเฮียสะใส่หม่องใดเขตห่วงห้ามหรือว่าเขาบ่ทันได้เก็บกู้ระเบิดพวกมีระพวกระเบิดอิหยังที่เขตห่วงห้ามต้องระวัง
หามลงไป
ครับห้ามลงไปเพราะว่าเขาบ่ได้นั่นเขาให้ไปตามที่เขาเก็บแล้ว หม่องใดที่เป็นทรายเป็นนั่นคนบ่เข้านี่อย่าเข้าเด็ดขาดพี่น้อง
ครับน้ำ
อันตราย
ทางน้ำทางหยังพี่น้องอย่าไปใกล้ครับผมมีมีป้ายอยู่ครับป้ายป้ายห้ามเข้าไป
ครับ ครับทางน้ำ อืม ไปห้ามเข้าห้ามนั่น
เป็นรูปสามเหลี่ยมดอกพี่น้องรูประเบิด
อันตราย
อันตราย เจ็ดโมงกว่าครับพี่น้องครับตอนนี้ครับผมสิแปดโมงแล้วล่ะครับผม สวยจังน้อยล่ะพี่น้องครับผมเริ่มแดดสีฮ้อนแล้วครับผมจังน้อยก็สิพากลับแล้วครับตอนนี้ก็พามาก พาพี่น้องมาเบิ่งจุดชมวิวนะครับผมมาเบิ่งจุดชมวิว มาออกกำลังกายนะครับปั่นจักรยานมาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ ทางฮาเซวะครับแทงน้ำครับพี่น้อง ภูเขาสูงเลยพี่น้องครับทางใต้พุ่นครับ มากับพญานายกสองคนครับพี่น้องปั่นจักรยานมาครับวันนี้วันหยุดนะครับพี่น้องครับผม วันเสาร์ที่แปดนะครับผม เอา วันนี้ก็จะพาไปเยี่ยมพี่ดยุทธจักหน่อยอยู่ครับพี่ดยุทธ อ่า มารุ่นเดียวกันนะครับแกก็มาตกอยู่ ฮาซิวะเนี่ยครับอยู่สวนแตงโมคือกันครับ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมห้องพักเราจักหน่อยอยู่ว่าทางฮาซิวะเป็นจังไงนะครับเนาะ เดี๋ยวพอกันครับผม สำหรับจุดชมวิวก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพามาเบิ่งประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวไปกันต่อครับ แปดโมงครับพี่น้องแปดโมงครับ อ่ะไปกันต่อครับพี่น้องครับ